เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ท่าน นะ ตอนเรายังมีชีวิตอยู่ท่านก็ดูแล ด้วย ความสามารถด้วยกำลังแล้ว จะได้ อธิบาย พุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้น ว่าทเวเมภิกขเวปุคลาทุลภา โลกัสมิงเป็นต้น ก็แปลคำว่า เป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองประเภทเหล่านี้หาได้ยาก ในโลก บุคคลสองประเภท เหล่านี้เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสองประเภทเหล่านี้คือ บุปการีชนหนึ่งกตัญญูกตเวทีชนหนึ่ง เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก อุปการีชนคนผู้ทำอุปการะก่อนก็ได้แก่ มารดาบิดา ครูอาจารย์ พระมหากษัตริย์ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กตเวทีชนนั้นก็ได้แก่ บุตรธิดา ศิษยานุศิษย์ ประชาราษฎร และพุทธศาสนิกชน จัดเป็นคู่ได้สี่คู่ ทำตัวให้สมควรได้รับทรัพย์มรดก เนี่ยบุตรธิดาต้องทำตัว ให้คู่ควรกับทรัพย์มรดกของพ่อของแม่ เป็นคนดีพ่อแม่ไว้ใจรักษามรดก ของท่านไว้ ไม่ผลาญไม่ทำลาย ไม่เอาไป ทำให้เสียหาย นี่ต้องระวังตรงนี้ ทรัพย์มรดกของพ่อของแม่ที่ได้มาแล้วก็ต้อง ดูแลกันไป รักษากันไปอย่าให้มันหายไปโดยไม่ได้อะไรสักอย่างเลยสูญหายไปเลย อันนี้ก็ จะหรือจะเอาไปแปรเป็นอย่างอื่นแต่ก็ไม่ได้ชิบหายก็ยิ่งดีขึ้นก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าการรักษา รักษามรดกของท่านไว้ ข้อสุดท้ายเปตานังกาลกตานังทักขินัง อานุปัสสามิ เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ท่าน นะ ตอนเรายังมีชีวิตอยู่ท่านก็ดูแล ด้วย ความสามารถด้วยกำลังแล้วแต่เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ก็ต้องทำบุญอุทิศให้ท่าน เพื่อ เป็นเสบียง ในชีวิตที่ล่วงลับไปแล้ว